สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับมหกรรมการ์ดดราก้อนบอล Z นะครับ ที่แถมจากขนมโอเดงย่านะครับ เดี๋ยวผมวันนี้พอดีมันมีหลาย หลายอย่างที่ผมจะเอานำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ขนมโอเดงย่านะครับอันนี้ยังมีเนื้อขนมอยู่นะฮะ ครับ นอกจากนี้นี่ล่ะยังจะมีเรื่องของตัวการ์ด วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เนี่ย สมมติว่าเราหยิบจากซองมาเนี่ย เราก็จะมีโอกาสที่เราจะลุ้นการ์ด วี ไอ พี จากซองได้นะครับ อ่าครับ ปึ๊บนี่ อันนี้จะเป็นการ์ด วี ไอ พี ของ part part สี่นะครับโอเค ปึ๊บ ครับ ยังไม่หมดนะครับจะมีตัวที่เป็นการ์ดซุปเปอร์ พลังสามมิติสามมิติอีกนะฮะ อันนี้ยังอยู่ในซีลนะครับเนี่ยเวลาออกจากซองมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยก็คือเป็นซองซีลแล้วก็ จะมีแถมการ์ดใบธรรมดามาให้ด้วยนะฮะ อย่างนี้เป็นราศีมกรนะฮะ ถ้าจะให้ตรงตามภาพนี้จะเป็นราศีกันนะครับ นี่ตรงตามภาพนี้เลย ครับ อ่ายังมีอีกยังมีการ์ดเลเซอร์สิบสี่แบบสิบสี่แบบเนี่ยก็คือมันมาจาก ใน part ของ ที่ห้ากับ part ที่หกนะครับ part ที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้นะครับ part ที่ห้า กับ part ที่หก นี่คือ part ที่ห้านะครับ นี่ part ที่หก อ่า โอเค อ่า แล้วก็เร็วๆนี้คอยพบกับกล่องเก็บการ์ดจากพวกเรา ดราก้อนบอล Z อ่ามาดูกันเลยกล่องเก็บการ์ดหน้าตาอย่างนี้ครับ ออกมาแรกๆก็จะมีสี่ สี่แบบเออสี่สีนะครับ สี่สี นี่นี่กล่องเก็บการ์ด นี่ครับ ส่วนตัวที่เป็นการ์ดใบธรรมดาเนี่ย ตัวเนี้ยนะฮะมันจะเป็นส่วนของ part เจ็ดกับ part แปดแล้วครับ ยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมอาจจะเอามารีวิว part เจ็ดกับ part แปดให้เพื่อนๆได้ได้เห็นกันนะครับ ก็เดี๋ยว ส่วนของเลเซอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิว ให้เห็นก่อนนะครับว่า สิบสี่ แบบเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ผมขอจัดนิดนึงอ่าโอเค อ่าสิบสี่ แบบนะฮะ ครับข้างหลังนี่จะเป็นสีขาวนะครับ สิบสี่ แบบนี้นี้ครับ ครับ ครับขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวัน วันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะอาจจะมา ลงรายละเอียดของแต่ละ part อีกทีหนึ่งครับ อืม part หกนะครับ ครับอ่าข้างหลังก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมยังไงเดี๋ยวผมอาอาจจะมี ลงคลิปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ